เป็นหอหนึ่งหอสอง เถิดไปก็เป็นมหาวิทยาลัย
ปห้าทรงฝึกไว้นี่ผมเสียงมาไปทำบุญที่นู่นก็ให้มา
ตัวเองทำไมเล่น
ดูนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แน่น มันแน่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โพสเสร็จตอนพี่ก็เอาไปที่ตั้ง
อ๋อเอาไปผัดนะแม่ผัด
ใช่ผัดน้ำมันหอยเอาไงมาดูตลาดผักเราอะแบบสามหัวสิบบาท ตลาดผักเรายังขายถูกนะอาจารย์
ตัวเล็กผม กำลังขึ้นอยู่ทางนู้นผมวานแล้วมันจะ
ครับก็ อันนี้เป็นโครงการของงานอาคารสถานที่ของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เขาได้เริ่มมาหลายปีแล้วนะครับ เราก็อันนี้เราอยู่ในแปลงสวนจะเรียกว่าสวนผักก็ได้นะครับ หรือว่าเรียกว่าเราปลูกในสิ่งที่กิน แล้วก็กินในสิ่งที่เราปลูก แต่ละการปลูกของเราเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เราทำจากปุ๋ยชีวภาพที่เราทำมาเอง ปุ๋ย ที่เราได้จากกิ่งไม้ใบไม้เอามาหมักใช้เอามาทำเป็นปุ๋ย แล้วทำปุ๋ยเอาปุ๋ยเนี่ยมาปลูกต้นไม้นะครับ ซึ่งก็มีความหลากหลายนะครับ ตอนนี้เราปลูกทั้งมีทั้ง ส่วนใหญ่ก็คือจะกินได้ทั้งนั้นนะฮะมีพริกมีคะน้านะฮะมีมะนาวอะไรเงี้ยนะฮะที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยซึ่งโครงการนี้ก็ทำมาได้ปีสองปีแล้ว แล้วก็บุคลากรของโรงพยาบาลนะครับ ก็ได้รับประโยชน์อันนี้นะครับ ได้มาเอาของพวกนี้ไปทำกินกันนะฮะทั้งแพทย์พยาบาลนะครับ ก็ได้รับ ทราบว่า เราอยู่ส่วนที่พื้นพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยอยู่ติดกับหอพักนะครับ บางทีทำมาม่าจะเอาผักก็มาเอาคะน้าแถวนี้ไปทำกินกัน ซึ่งก็นับว่าเป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งโครงการอย่างนี้ผมคิดว่าอยากจะให้ทุกบ้านนะฮะมีการปลูกแบบนี้เพื่อกินเองนะครับ มีพื้นที่ก็ไม่ต้องมาก อาจจะปลูกในกระชังในกระถางอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องไปซื้อของ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผักที่เราปลูกเอง เรามั่นใจว่ามันสะอาดนะฮะแล้วก็ถูกสุขลักษณะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ครับ
จากเศษอาหารของโรงพยาบาลของเราอะค่ะ
อืม
เช่นเปลือกผลไม้
อืม
เอามา
จากโรงอาหาร
จากโรงอาหารของเรา
มาผสมกับกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
อืมเราทิ้งไว้
ทิ้งไว้ยี่สิบวัน ปุ๋ยก็ได้รดต้นไม้ก็ได้แต่ต้องผสมน้ำนะคะ
นี่ใช้เวลาหมักเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบวันค่ะ
ยี่สิบวันนะ
ค่ะ
เราเอาแต่น้ำมันใช่ไหมกากไม่ต้องใช้ใช่ไหมหรือไงใช้ไง
กากก็เราก็ต่อต่อยอด
เราต่อยอดค่ะ
เอากากมาทำอะไรครับ
กากของอาหารนะคะก็เอาไปทำปุ๋ยที่ใบไม้เนี่ยค่ะ ใบไม้ก็
ได้หมดเลย
โรงอาหาร
โรงอาหาร
โรงอาหารก็ทำค่ะ ราดอยู่ค่ะอาจารย์
โรงอาหาร
ช่วยลดกลิ่นลด
ควบคุมทำมาบรรจุแล้วค่ะ แบบไปตามบอร์ดเนี้ยเราก็เอาเป็นขวดเนี้ยไปเทใส่ในท่อ
ลดกลิ่น
ท่อเพื่อควบคุมกลิ่น
ท่อนี้คือเป็นท่อน้ำทิ้งนะ
ใช่ค่ะ
ท่อน้ำทิ้งท่อห้องน้ำได้หมด
ท่อห้องน้ำชักโครกได้
ได้ทุกอย่างค่ะ
ถ้าราดชักโครกในขาวจั๊วะเลย มันกัดขาว
ครับ
ขวดน้ำดมด้วย
ขวดน้ำดม
เป็นน้ำดม จำนวนวันอายุต่างกันไหม
มันตกบ้างอะไรบ้างเราก็จับขึ้นมา ทำห่างกัน
ผสมน้ำอีกทีแต่ถ้าโรย
ได้มาก็คือเป็นใบไม้ในส่วนของโรงพยาบาลนะคะเราก็จะมีการเก็บมาโดยที่แม่บ้านแม่บ้านของเรากวาดเก็บมาเอาใบไม้ตรงนี้มารวมไว้พอมารวมไว้เยอะๆเข้าก็ฉีดน้ำแล้วพอหมักออกมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะเป็นปุ๋ยก็สามารถมาใช้เป็นปุ๋ยได้ค่ะเป็นเรื่องของการลด
ไม่ต้องมาขอไป ไว้เอาถุงมาใส่
อาจารย์เอาสิอาจารย์กษดิตอ่ะอาจารย์กษดิตอ่ะเขามาขอใส่ถุงไปนะ
ที่นี่
มันก็จะเป็นแบบ
เดี๋ยวนี้พอรู้กินได้ออกยอดไปทาง
ก็ไม่ทันแล้วไม่มีใครรู้
คนงามโยอด
อร่อยเอาไปใส่มาม่าครับ
โอ้โตไม่ทัน
เก็บกินหมด
เนี่ยพี่จะไม่มีหลายยอดเหมือนกันนะ
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้านั้นก็เอาที่ผมชำไว้เลยได้ตรงนู้นมีเยอะเลยเต็มเลือกได้เลยจ้ะ ชำจากที่หักหักจากนี้เลยหักไปแล้วก็ชำชำ
นี่ยายมาหาหมอเขาฝากมาปลูกมีพื้นที่
จะเพียงเพียงกับสองอันเลย
หนูไม่มียาวันนี้สวยงาม
ไป
เอาไม่สวยงามก็
ลง ได้
ทำใหม่
ของ
แล้วทำใหม่แล้วทำใหม่
จะทำกรรม
เอามาเลย แล้วเราก็จะ จำหน่ายที่ไม่รู้ ไม่รู้ได้กี่ กิโลละบาท
วีเอาผักกลับบ้านด้วยไหมเอาไป
ฮะ
เนี่ยบล็อกชอยไปลองชิมไหม กี่วันกินได้ครับปลูกลุง
อันนี้ผมลองไปประมาณ ไปสิบห้าวันโน้นกินได้เลยเนี่ย
โอ้เร็วนะ
เร็วเดี๋ยวผมกลับมาอันนี้
เดี๋ยวมันก็แก่กินไม่ได้แล้ว
ช่วงนี้พอดีเริ่มแก่แล้วแล้วนี่ออกดอกเริ่มออกดอกมาเลยแหละจะได้ขุดดินปลูกใหม่ ครับ ล้างออก ดินหน่อย
เป็นน้ำมันหอยลาดอ่ะไม่ใช่แค่
มาราดมาราด
นี่แหละแพงมาก
มันดูดีหน่อยดีหน่อย
ใช่ แพงมาก
เขาก็ราดที่ แต่เราแบบธรรมชาติ
จานเป็นร้อยอ่ะ
มันกินได้ยัง
กินได้ฮะอันนี้หมดแล้วผมที่วานแล้วผมถอนออกแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ได้แล้ว
ได้กินได้อยู่
กำลังจะโต
อันนี้ใส่ไม่เท่าไหร่กำลังจะโตมันได้กี่ดอก
เดี๋ยวผมตัดให้ก่อน
ถุงพอไหม
ครึ่งนึง
ไม่ไม่ได้ต่อไปไม่ต่อ
อะไรจ๊ะ ออกดอกเนี่ยเดี๋ยวเม็ดมันก็ลง มันก็ขึ้นที่ขอขอหน่อกล้วยหอมทองพี่อนันต์ไว้ เดี๋ยวแกบอกว่าเดี๋ยวกล้วยแกเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวแกจะเรียกไปขนหน่อ เดี๋ยวได้มาสามหน่อ
ครับ มันจะลงเดียวพอเลย จะลงทางเดินนั่นแหละ